สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะขอต้อนรับหลานๆทุกคนนะคะเข้าสู่อาหลานสเตเดียม อี พี เจ็ดสิบหก
เจ็ดหก
ค่ะ
พอจำ
หืม ฮะเดี๋ยวออกคืนนี้ปุ๊บ เอย
ทำไม
ออกอากาศคืนนี้พรุ่งนี้
อ่า
เอ่อวันวันนี้วันจันทร์ไงใช่ไหม
ใช่
ใช่ วันนี้วันจันทร์
ปุ๊บพรุ่งนี้วันที่สิบหกวันแห่งความหวังของทุกๆคน
เอ้าแล้วมันเอาไม่มีเลขหกอยู่ด้วยเจ็ดหก
อ่า
อ่าอ่า
อ๋อจะ
เชื่อมโยงเชื่อม
อืม
เออ
โยงนะคะ ช่วง
เชื่อมโยงด้วยความหมกมุ่น
อ่าหวังรวยทางลัด
<laughs> อ่าแต่ที่รวยแล้ว
หวังไหมหวังไหม
อืมนะ
<laughs> ทุกคนหวังหมด
<laughs>
<laughs> แต่ที่หวังแล้วประสบความสำเร็จก็คืออยู่ที่เดิม
ค่ะ ใช่
ดูสิ
ไม่
อยู่ที่เดิม
เสื้อตั้งใจหรือเปล่า
ไม่ไม่มี
แหมขนาดนี้สีเขียวขนาดนี้ก็ต้องตั้งใจนิดนึงนะคะ
นี่นี่ บอกบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะเดินเข้ามาปุ๊บเห็นกิฟเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สวมเสื้อ
ใส่สีเขียว
เสื้อเปิร์
ไปไหน
ทนไม่ได้ทนไม่
เสื้อสาม
ไปไหน
ทนไม่ได้เลย
ได้ผมวิ่งออกไปเลยไปซื้อมา
แล้วไม่
ที่ไหนคะ
ซื้อที่ซูเปอร์สปอร์ตนี่ไง
อื้อหื
ตากฝนลุย
เออ
อ
ฝนไปเลยเนี่ย
ตากฝนลุยฝน
เออ
โอ้โ
ไปเลย
ใช่กลับมา
ห
อุ๊ย อันนี้
แล้ว
เออ
ก็เป็นแบบวินเทจ สวย
เออ
แล้ว
นะเนี่ย เรโทรนิดนึงตราสวย
แล้ว
เรโทร
มาก
ทำไมซื้อมาตัวเดียวแล้วอีกสองคน ไม่เห็นความสำคัญอะไรเลยเหรอ
ผมถ้าผมเอาเสื้อสเปอร์พี่ก็เอาไปเช็ดพื้น
อืมไม่เอาไม่ได้เช็ดพื้นเช็ดรถ <laughs> ดีกว่าหน่อย
อ่าอ่าอ่า
รุนแรง
อ่า
ก่อบอร์ดเองนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคัดตอนนี้ไปปล่อยในเพจสเปอร์
อ่า แล้ว เช็ดบนหลังคาด้วยสูงๆหน่อย
เออ
อ๋อสูงสู
อ่า หลังคารถนะไม่ใช่เออ
งสูงสูง อ่
อืม
นะ
า
ก็สนุกสนานไปเพราะว่า
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราว่างเว้นไปเกือบสองสัปดาห์เพราะเป็นฟีฟ่าเดย์ใช่ไหมพอกลับมา
ใช่อ่าใช่ค่ะ
ครับ
แข่งก็โอ้โห
ชื่นมื่น ชื่นมื่น งั้นเราพูดถึงทีมที่ถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อย ตอนนี้ถ่ายก็ฝนตกอยู่นะคะ แต่มีทีมนึงค่ะแข่งแล้วแข่งเล่า
อืม อืม
อันดับไม่เปลี่ยนเลยค่ะ อยู่มันที่เดิมเลยค่ะ
ฉัน ที่ก็บอกว่าอะไรแพ้เป็นพระ
ชนะ
เป็นมารชนะก็เป็นนะตอนนี้แพ้อีกแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่
อุ๊ย อ้าว ไม่ได้พูดถึงลิเวอร์พูลเหรอคะเนี่ย เอาพูดถึงอะไรคะ
อืม
อ๋อพูดถึงลิเวอร์พูลก่อนดีกว่าจ่าฝูงก่อนดีกว่าอ่
อ่าเราพูดถึงลิเวอร์พูลก่อน
อ่า
า
เมื่อกี้งงมากเลย แอร์พูดถึงอะไรคะเนี่ย หลานๆงงมากเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวจะไปขยายความในช่วงต่อไป
โอเค งั้นเราพูดถึงทีมแชมป์เต็มตัว
อ่า
โอ้ ลุ้น ลุ้นขอโทษนะคะ
อ่า
ตกคำว่าลุ้น
อ่า
แชมป์
อ่า
ไปค่ะ
เต็มตัวก็แชมป์ฤดูกาลที่แล้วไงอ่
อ่า แต่ว่าลุ้น
อ่า
า
แชมป์เต็มตัวเพราะว่าตอนนี้เป็นทีมเดียวนะคะ แข่งมาสี่นัด แล้วก็ชนะรวด ไม่ใช่ไม่แพ้นะคะ พูดใหม่ ชนะรวดอืม
อื
ถ้าไม่
คือ
ม
แพ้อาจจะเสมอได้ใช่ไหม
อ่า
ลิเวอร์พูลเขาไม่อยากจะแบ่งแยกกับลีกอื่นห้าลีกหลักตอนนี้จ่าฝูงชนะรวดทุกทุกลีกเลยนะ
อืม ค่ะ อ๋อ
เรอัลมาดริด
ค่ะ
บาเยิร์นเปแอสเช
อ่า
นาโปลีและ
อ๋อ
อ่า
ลิเวอร์พูลชนะรวดทุก
อืม
อาจจะแข่งสาม
ก็ห้าทีม
อ
บางสี่
ห้าทีมนี้รวมกันไปไปแข่งลีกส่วนตัวไป
ืม
อ่า
ลีกเฟส
ห้าทีม
ลีกโลกลีกโลก
ไม่ลีกเฟสค่ะ
<laughs> เออ
อืม
อ๋อ
เล่นลีกจักรวาลนะลีกเอเลี่ยน
อืม อืม
จักรวาลเลย universe อืม
อืม อ่าแต่แต่ว่าจะบอกไว้เลยว่าอย่างหนึ่งนะอันนี้คุณสมบัติเราพูดอย่างเป็นกลางว่าก็ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่บอกว่านี่คือคุณสมบัติของทีมที่แบบว่ามันมีโอกาสเป็นแชมป์เพราะว่าอะไรรู้ไหมเมื่อวานนี้ต้องยอมรับนะเล่นไม่ได้ดุดันนะเจอเบิร์นลี่เล่นแบบแน่นมาก
เบิร์นลี ย์ แน่นมาก
เจาะเท่าไหร่เจาะไม่เข้าแต่มันมีปาฏิหาริย์มันมันมักจะมีเหตุการณ์นี้จะย้อนหลังกลับไปนะพี่แอด
ไม่เข้า
ทีมที่จะเป็นอ่ะยกตัวอย่างพี่จำเลเบอร์ปีที่ได้แชมป์ไร้พ่ายได้ไหม
ไล่พ่ายอ่า
โอ้โฮ เขาเรียกว่าเป็นนาทีของ Leverkusen
อ่าเลเวอร์ไทม์เล
เออ
อา Lever
เวอร์ไทม์
เอาตั้งแต่นาที
Time
แปดสิบห้า เป็นต้นไปจนถึงจบแมตช์รวมทดเจ็บด้วย
อ่า
อา
จากแพ้มาเป็นเสมอจากเสมอมาเป็นชนะ
อ
อะไรอย่างนี้
ลิเวอร์
ื
ไงนี่
ไทม์ใช่ไหมจะพูด
ม
เออ
ถึงเปรียบเทียบจะเป็นลิเวอร์
อาถ้าเปรียบ
เออ
ไทม์ใช่ไหม
เทียบแบบนั้นก็จะเป็น
ใช่ใช่
ลิเวอร์พูลไทม์ใช่ไหม
River Time
นะอันนี้ต้องต้องต้องยอมรับข้อหนึ่งนะครับว่าว่านี่คือคุณสมบัติจริงแต่ว่าจะบอกไว้ว่าการได้ลูกจุดโทษนั้นน่ะมันมีเงื่อนงำ
เงื่อนงำด้วยเหรอคะ?
เมชบรีแตะกอนอยู่ทีมอะไร
อยู่ทีมไหนคะ?
อืม
อ่าแตะกอนอยู่ทีมอะไร
บอกหลาน ๆ ด้วยค่ะ บอกหลาน
อ่าบอกหน่อยบอกหน่อย
ๆอันนี้หลานหล หลาน ๆ
ร้าน
แตะกอนอยู่แมนยูไม่ใช่เหรอ
หลานๆ
อ่า
อ่าใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ไหม
เออแตะกอนอยู่แมนยูแล้วแล้วคืออาอาจจะเจ็บเจ็บช้ำน้ำใจ
ทำไมไปเจตนาเขา จะ อ๋อ
ค่ะ
ทำไม
ว่าไม่ได้อยู่แมนยูต่อ
ไล่เสือกสายไล่ส่งออกมาอยู่ตรงนี้
เออปุ๊บ
จัดการ
อ๋อ ฮันนิ
ยก
อ่า
บาลน่ะเหรอ
ศอกเลยเออ
ฮันนิบาลอยู่แมนยู แมนยูมาก่อน
<laughs>
ไม่แต่ภาพที่เราเห็นประจำตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะอึดอัดมากใช่ไหม
อืม อาใช
กว่าจะ
่
ทำประตูได้กว่าเอาชนะได้โอ้โหเพราะว่าแต่ละทีมเดี๋ยวนี้เนี่ย
ท้ายเกมโน่นน่ะค่ะ
เริ่มต้นด้วยการตั้งรับ
ใช่ เวลาเจอทีมใหญ่
ทีมเล็กเนี่ย
ๆเนี่ย
ปรัชญาการทำทีมของทีมเล็กทีมเล็กเนี่ยนะฮะถ้าเจอทีมใหญ่หนึ่งคะแนนเนี่ยมีค่ามากแล้วไปสู้กับทีมระดับเดียวกันเพื่ออยู่รอดในฤดูกาลนั้นๆ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ดูกว่าลิเวอร์พูลจะได้เนี่ยโอ้โห มันเลือดตาแทบกระเด็น
ซึ่งต้องบอกว่า
อืม
สี่ นัดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ลิเวอร์พูลได้ประตูเนี่ย ถ้าไม่ใช่นาทีบาปช่วงทดเวลา ก็เป็นช่วง สิบ นาทีสุดท้ายตลอดเลย
อืม
อ่าอ่า
ใช่ไหมคะโอ้โฮ ต้องบอกว่านี่แหละคือวิถีแชมป์ แต่ว่าเอาจริง ๆ แฟนบอลอย่างอาแอ๊ด เริ่มชินหรือยังคะกับสถานการณ์แบบนี้?
โอ้ชินแล้ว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 ทำใจแล้วด้วยแต่ว่า
ทำใจแล้วด้วย
ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกครั้งแนะนำว่ามาดูตอนสิบนาทีท้ายก็ก็พอ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องดูช่วงมาดูสิบนาทีท้ายใช่ไหมแล้วก็มาดูเอาลุ้น
อืม <laughs> นี่ไง
เออ
ผลเอา
เขาบอกว่านัดแรกที่เจอบอร์นมัธใช่ไหมคะ ยิงประตูที่นำ สามสอง เนี่ย คือนาทีที่ แปดสิบแปด
อืม
แล้วก็ เก้าสิบบวกสี่ ก็คือจบที่
อันนะ
สี่สอง
อ่าอ่านัดนัดที่แอนฟิลด์อ่าอ่า
อันนี้คือนัดแรก อา นัดที่สอง เจอนิวคาสเซิลก็
อ่าไปไปเยือนไปเยือนอ่า
เก้าสิบบวกสิบ อา ริโอ
อ่า
ริโอ งูโมฮะ เอ็นกูโมฮะ
อ่า
แล้วก็เจออา
อ่าอุ้ย
แล้วก็ใช่ไหมคะ
อุ้ย
จำได้ใช่ไหม
ใช่
โอ้โฮ อันนั้นคือกรี๊ดลั่นเลยนะคะเก้าสิบบวกสิบ
แล้วฟรีคิกของโซบอสไลน์
แปดสิบสาม
เออ
สิบ นาทีสุดท้าย และล่าสุดนี้ก็คือหนึ่งศูนย์
อืม
ก็คือจุดโทษของโมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่
เออ
ดูสิ
เก้าสิบบวกห้า
เออแล้วก็บอกแมตช์สำหรับคนที่ดูนะพี่แอดเอ่อกิฟแมตช์แมตช์เมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
ซาร่าดูเงียบเลยนะ เงียบทั้งเออ
เขาจริง ๆ เขาก็เงียบ
คือ
ๆ แบบนี้มาประมาณหนึ่งแล้ว
เออ
กับ
เนาะอื
เออ
กับเบอร์ลี่เนี่ยเขาแพ้ทางเบอร์ลี่คือแพ้ทางเรื่องของการทำประตูไม่ได้
ม
อืม
สิบกว่านัดเนี่ยทำได้แค่ลูกเดียวมั้งถ้าจำไม่
อืม
อืมอืมอืม
ผิดทำได้ลูกเดียว
อืม อ
อืม
กับเบอร์ลี่ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร
า อาจจะแพ้แท็กติกหรือเปล่า
เออ
เออ
เพราะว่าลิเวอร์พูล คือเอาจริง ๆ ทีมใหญ่ทีมไหนก็ตามที่เจอทีมอย่าง Burnley เนี่ย ดูอย่างแมนยูสิคะ อุ๊ยแต่แมนยูเขายิงกันเยอะนะ
อืม
อุตลุดเลย
อุ้ยแต่ว่ายิงไปตรงไหน
เขาก็ท
<laughs> เฮ้ยโอกาสครองบอลโอกาสทำประตูนี่เยอะกว่าไหมเออ
<chuckles> มหาศาลมหาศาล อะ เราแวะไปอีกแล้วนะคะ ตอนนี้อะกลับมาก่อน
อืมเดี๋ยวค่อยแวะอ่า
อา กลับมาก่อนเบิร์นลีย์ Burnley คือเป็นทีมที่ไม่ง่าย Burnley คือไม่ง่ายเลย
ไม่ก็พูดถึงอ่ะคู่นั้นแวะได้ไม่มีปัญหาหรอก
ใช่
อา เขาแบบว่ามีแผนการอย่างรัดกุมที่ดี
อุ้ยแต่ว่า อีกทีมหนึ่งเขาคุยได้นะเพราะว่า
ค่ะ
ชัยชนะนัดเดียวนี่เขามีต่อเบอร์ลี่ไม่ใช่เหรอ มันเออใช่ไหม
อ๋อ สามสอง
เออดูสิ
จำได้ดี สกอร์จำได้เหมือนทีมลิเวอร์พูล
ถ้าเสมอขึ้นมาเมื่อคืนนี้มีขิงแน่บอกอื้อหือนี่ไง
ไงล่ะ
อืม
ชนะเออ
เบอร์ลี่ ใครเขาแพ้เบิร์นลี่กันแต่พอดีว่า
กันใครเสมอเบอร์ลี่กันอ่า
ชนะเหมือนกัน
อ่า
อืม
ชนะเหมือนกันนะคะถึงจะอืม
เออพอพอพูดถึงแบบว่าทีมที่ชนะเบอร์ลี่เนี่ยนะก็แบบมันก็เฉียวเฉียวพาดพิงอยู่เหมือนกันนะเพราะ
ค่ะ
นะโดนแพ้
ว่านัดเปิดสนามไม่ไม่ไม่นัด
อ๋ออ๋อชนะ
อ
เปิดสนามสามศูนย์
อ๋ออ๋อ
า
รับ
สาม
โอ้โ
น้องตอนนั้นรับน้อง
ศูนย์ อ่ารับ
ฮ
รับน้องน้องใหม่
น้องรับน้องสามศูนย์
อืม รับน้อง
อ่า
อันนี้เราเกือบโดนน้องรับนะคะ
แต่ว่าตั้งสอืม
เมื่อคืนนี้
แต่เมื่อเมื่อวานนี้เหนียวแน่นนะ
แต่ว่า งาน อืม
คือเบอร์ลี่รับรับแบบเหนียวแน่นและเป็นมีระเบียบมีวินัยที่สุดอ่ะเออ
ที่สุดเลยที่สุดเลย อดทนแบบ อื้อฮือไม่หยุดเลย
คือสกอตพาร์เกอร์เขาก็เป็นนักฟุตบอลแล้วเขาก็ศึกษานะผู้
ค่ะ
เออ
จัดการทีมสกอตพาร์เกอร์ใช่ไหมเ
อืมอืม
ค่ะ
ขาก็ศึกษามาแล้วก็การตั้งรับไว้ก่อนไม่เสียประตูเนี่ยมันลุ้นหนึ่งคะแนนไว้ก่อนแล้วจังหวะฉาบฉวยหรืออะไรมันแล้วแต่โอกาสนะครับก็แต่สุดท้ายทีมใช่ไหมด้วยคุณภาพผู้เล่นเอยอะไรเอยมันมันเหนือกว่าแล้วกรณีเคอร์เคส
อืม ค่ะ อ๋อ ที่เปลี่ยนตัวออกแบบเร็วมากเลย
เออ ที่
ครึ่งชั่วโมงแรก
โดนใบเหลืองเพราะว่าอาจจะ อาจจะเป็นเจตนาล้มหรืออะไรแต่ว่าน่าจะมีอาการ
อันนั้น
อาอันอันนั้นก็
เจ็บนะ น่าจะเจ็บนะ
อันนั้นแสดงไม่เนียนนะ
เออ
อันนั้นแสดงไม่เนียน
อ่า คือตอนตอนเปลี่ยนตัวออกไปเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เขาก็ติวอะไรนิดหน่อยคุยสองสามประโยคใช่ไหม
เพิ่งเพิ่งเพิ่งนึกอะไรออก
อ่าคุยสองสามประโยค
อะไรคะ?
อาจจะโดนใบเหลืองแต่ไม่เนียนนะเสียงเสียงจะค่อนข้างเบาถ้าเป็นทีมอื่นพุ่งล้มขนาดนั้นน่ะไอ้มันไม่เนียนจะไป
แสด ง แส
อืม
จะไปไป
ดง
กูเก่งอะไรอะไรคือว่าหมายไหนไอ้
วิถีของ
ขอหลักฐานด้วยค่ะ อาเพชร
วิถีของแฟนฟุตบอลมันก็อย่างนี้แหล
เอ
ประมาณ
อ
ะอ่า
นี้แหละ
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา
แล้วก็แอนดรูโรเบิร์ตสันลงมาใช่ไหมมาแทนคือเคส
แต่ชอบนะ แต่ชอบชอบ
สามสิบอ่าเขาเขาก็น่าจะคือตอนนี้ก็เป็นตัวเป็น
เป็นตัว
ตัวทางเลือกที่
เป็น
สำรองเป็น
สองแล้ว
เป็นเป็นอะไรที่ดีเรียกว่าเป็นอะไรที่
สำรอง
อ่า
ดีประสบการณ์ก็สูง
ใช่ ใช่ ๆแต่กิ๊บจัง
ใช่
นะ
ก็ยังชอบโร โรเบิร์ตสันอยู่นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น
ฮะ
เขาเรียกว่า มัน มันเป็นฟุตบอลในแบบที่เราคุ้นชินในยุคของเจอร์เก้น
อืม
คล็อปป์เหมือนกันนะที่แบบว่า
ใช่
อืม
แบบขึ้นสูงแล้วแบบมีการโยน มีการอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เอ่อ ทางเคอร์เคสเนี่ยก็เราก็หวังว่าเราจะได้เห็นแบบฟุตบอลที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าที่เป็นแบ็กซ้าย แบ็กขวาของลิเวอร์พูลที่แบบว่า
อืมขึ้น
นะ ที่แบบว่ารุกด้วยในขณะเดียวกัน แต่ก็รับแน่นด้วย
ตอนเหลือสิบคนนี่ชล็อตเขาก็เก่งนะเขาเปลี่ยนแบบวัดเลย
อืม
อา
อันรุกเยอะๆเลยใช่ไหมเ
ใช่
อืม
พราะตอน
อุ๊ย
อืม
นั้นตอนนั้นเหลือสิบคนนะเบอร์ลี่
แต่ ตอนนั้นตอนนั้น ตอนนั้นนี่คือมีคนละแต้มแล้วนะคะ
อ่า
แต่ว่าก็ยังเปลี่ยนแบบรุกมาเลยใช่ไหมคะ
อ่า อืม
เก็บเปลี่ยนใครลงมาบ้างนะคะ
อืม มีทั้งฟลิมปงแล้วก็มีริโอริโออะไรนะ
อา ฟริมปงเปลี่ยนลงมาริโอ เอ็นกิวาหรือ
อะไรนะ
เรียกลีโอเฉยๆเอ็น
อ่า <laughs> เดี๋ยวเรียกไม่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ เขา เขาก็เปลี่ยนเกมรุกมานะคะ แต่ว่าอีกทีมนึงอะค่ะ เขาโดนนำอยู่ สามศูนย์ ใช่ไหมแต่ว่าเขาเปลี่ยน
อ่า
เขาเปลี่ยนเซนเตอร์แบ็กลงมานะคะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ อย่าไปพลาดพิงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวยังไม่ถึงยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิว
อ๋อยังไม่ถึงเหรอคะ อ๋อ มันเร็วไปใช่ไหมคะ
เอาคิวตรง
เรา
อ๋อมันเร็วเกิน
นี้ก่อน
เรานี่นะ
ไป
นี่สเปอร์กลับมาได้
เอาไม่เป็นไรไม่ไม่เราเรา
อ๋อค่ะ
เอาพูดก่อน
เราไล่จริงๆผลการแข่งขันเนี่ยมันมันมันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเปิดหัวกันที่อาร์เซนอลกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งก็ก็เป็นไปตามคาด
ค่ะ โอ้โฮ
จะพูดถึงผู้จัดการทีมของ Forest ใช่ไหม
ไม่มี
อื
เปลี่ยนใหม่
ปัญหา
ม
คือคือด้วยคุณภาพนักเตะ
ตอนเปลี่ยนโค้ช
อ่า
ของอาร์เซนอลกับนอตติงแฮมเนี่ยมันมันมันสู้กันไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ มันก็คนมัน
ใช่
มันคนละชั้นถ้าพูดกันตรงๆอืม
มันสู้กันไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่จะการันตีสำหรับแฟนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับภายในสองปีคุณจะมีแชมป์
ค่ะ
อืมแล้วผู้จัดการ
อืม
เออ
ทีมถูกปลด ใช่ไหม จะพูดถึงใช่ไหม
ช็อต feel
<laughs> เออ
ขมวดขมวดขมวด
เวอร์
แต่ว่า
ให้เลย
ช็อต feel
บน
ขมวดให้เลย
เวอร์
ข้อแม้ว่ามึงอยู่ให้ครบสองปีก่อนนะเออนะนะฮะก็
แล้วก็มีสเปอร์อ่ะสเปอร์ชนะ
สบายสบายนิวคาสเซิลเอาชนะวูฟเฉือนชนะมาหนึ่งศูนย์นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวนิวคาสเซิลนี่เอ่อคนทำประตู
แล้วก็
นิกวัชมาเดย์
นี่เออ เยอรมันดาวรุ่งอิสนี่ทำให้อิซักดูเลยเป็นยังไง
เออ
เขามาแล้วเขายิงเลยนะลงนัด
ไม่มีเอ่อเออแล้วอิ
เออเออ
แรกเขายิง
ซักได้ลงหรือ
เออ
นะยัง
ยังอิซักได้ลงหรือยัง
ไม่มีสำรองด้วย
เออ
<laughs> ไม่มีใช่ไหม
เออบอกรีบๆมานะก็เราน่ะไปงอแง
เออ
pre-season ไม่ยอมไปเล่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยอีซาคะ
เออ เนี่ยเอออุตส่าห์ไปเล่น
แล้วแล้วก็
เออ
ทีมชาติให้นะอ่า
อ่า
ฟูลเล่มเอาชนะลีดส์ หนึ่งศูนย์
ก็ก็ได้
ค่ะ
ก็ก็ก็ได้อยู่นะฮะส่วนเอ
อยู่
อ่าได้อยู่
เวอร์ตันแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์
เท่ากับ
อันนี้ถ้าด้วยฟอร์มวิลล่าตอนนี้อยู่ท้ายเลยอันดับสิบเก้ามั้ง
อืม
อืม
กว่าวูฟบวยใช่สิบเก้าสิบแปดเนี่ย
อ๋อ
เออ
แล้วเอเวอร์ตันกำลังดีนะ
เอเวอร์ตันเนี่ย อุ๊ยแมตช์ต่อไปลิเวอร์พูลเอเวอร์ตัน
อ่า
เออ
ก็แต่ว่ากลางสัปดาห์มีชปลก่อนใช่ไหม
อืม ชปลแชมเปี้ยนส์ลีกใช่
ชปลก่อนอ่า ชปล
ชปลโอเค
จะมีช
อืม
เหมือนแบบว่าคณะคณะแบบว่าปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยชปล
ปลก่อน อ่าอ่า ไม่มีคณะกรรมการไอ้กกต
อ่า
ชอะไรตรวจเงินเป็นชปล
ใช่ใช่ชปล เออใช่ค่ะ
สเปอร์เอาสเปอร์หน่อย
อาสเปอร์ค่ะเป็นยังไง
ไม่ แหมพี่เราก็ต้องทีมอื่นบ้างพาเลซซันเดอร์แลนด์เงี้ย
อ
คือพาเลซซันเดอร์แลนด์เปลี่ยนปุ๊บไปดูปุ๊บ
ื ม ปั๊บ
ทำไมหมอนเหรอมีหมอนอยากได้หมอน
คือคือคืออันนี้เนี่ยผมคาดการณ์ไว้ว่าคู่นี้เนี่ยนะ
น่าจะเข้มข้นใช่ไหม
คู่นี้เนี่ยอาจจะไม่มีการยิงผมคาดการณ์แม่นเลย ศูนย์ศูนย์ นะฮะ
อื
อืม
บอร์นมัธนะยังถือว่าฟอร์มโอเคนะเอาชนะไบรตันไปนะครับส่วน
ม ค่ะ
ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ
ค่ะ
เอาชนะเวสต์แฮมไปได้สามประตูต่อศูนย์ซึ่งในการยิงสามประตู
อ่า
ไม่น่าเชื่อสามคนที่ทำประตู
นี้ ไม่มี
ไม่มีกองหน้า <laughs> ปั๊บซา
ไม่มีกองหน้ายิงเลย
อืม
ปาปซา
อ่า
อ่า
มิดฟิลด์
อ่า
อืม
เอ่อ
อ่าจำไม่ได้แล้วอ้าวอ้าว
ฟันเดอร์เฟน
อ่าอ่า
อืม
แล้วก็เบิร์กวาว
อ่า อ่าไม่มีกองหน้าเลย
อื ม
ไม่มีกองหน้า
แล้วริชาร์ลิซอนเอ่อโซลินกี้ไปไหนไม่ไม่ต้องใช้
เออไม่
ไม่ต่อไปต้องไม่ใช้แล้ว
ไม่เขา
ยังไม่ต้องถึงเท้าเขาหรอกค่ะ
เขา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 ส่งมาติสเตลลงสนาม
อ่า
อ่า
ก่อนนะฮะเป็น ให้เรียกว่าเล่นเป็นหน้าเป้า
ค่ะ
สิ่งที่แฟนบอลเห็นนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นนักเตะ
เห็นเป็นใครคะ
เห็นเป็นสากกระเบือครับเคลื่อนไปเคลื่อนมา
ไม่ถ้าถ้าอย่างนั้นมีมีงานให้ทำเลย
นั่นคือ
ไปยันเรือรบ
อ๋อเออ
สากกระเบือยันเรือรบ
เอายันไว้
โอ้โ
คือคือคือ
ใช่ไหมไปยันค้ำยันเอาไว้
ห
มาติสเตลเนี่ยคือตอนนี้ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสงสารคนหนึ่ง
<laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้น อ่า
นะครับเพราะว่าโอ้โหคือตอนนี้ไม่ไม่ไม่รู้อะไรอยู่ในจิตใจเขาคือทำอะไรดูผิดไปหมดมันเหมือนอะไรรู้ไหมมันเหมือนมันเหมือนฮอยลุน
อ้าวพูดถึงฮอยลุนเขาไปทำประตูแล้วนะ
เออไม่ใช่เหมือนฮอยลุน
โอ้
เออ
ตอนอยู่กับแมนยูที่
ย
อ่า
แบบว่าดูแบบ
อันนี้กำลังจะบอกฮอยลุนคือสากกระเบือเหรอคะ
พลาดไปหมด ใช่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ยันเรือรบแล้วนะเขามาทำมาทำประตูแล้วนะ
ใช่ เออ
อ่ะ
เออนะฮะแล้วก็เอออีกคู่หนึ่งที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เชลซี
เชลซีใช่ไหม อ่าเสมอ
เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเสียตัวผู้เล่นไปเพียบเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เสียตัวผู้เล่นอย่างเดียวเสียผู้จัดการทีมโ
อื
เออ
ทมัสแฟรงค์ใช่ไหมล่ะ
มอ่
เออฮะ
แต่ว่ายังยังเอาอยู่ได้ยังเอาอยู่
า
เออนะครับก็ยันยันเชลซีได้
อยู่กลางตารางใช่ไหม อ่า
สองสองนะถือว่าอ่าโอ
เบรนท์ฟอร์ด
อืมใช่
เคก็ต้องก็ต้องต้องให้ให้เครดิตไปซึ่ง ความคาดหวังเนี่ยเชลซีเนี่ยปีนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่จะลุ้นแชมป์อ่ะเอางี้ก็แล้วกัน
อ่าใช่
นะฮะแต่
โอ้
ค่ะ
ว่าคือแมตช์แบบนี้เนี่ย
แต่อาจจะยังนะ
ไม่ควรพลาด
แต่อาจจะยังนะอืม
ไม่ควรพลาด
เอ๊ะ
นะ
กลางเอ่อวันสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพรีเมียร์ลีกเขาจัดโปรแกรมแค่สองวัน
ค่ะ
วันเสาร์ที่แปดคู่สี่ช่วงเวลานะ
ครับครับ
โหดมาก
สิบแปดสามศูนย์ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบสามสามศูนย์แล้วก็ตีสอง
ยี่สิบสามสามศูนย์แล้วก็ตีสอง
อ่
อืม
ใช่ไหมวันเสาร์เหลือแค่สองไอ้วันอาทิตย์เหลือแค่สอง
าใช่ค่ะ อาทิตย์ให้คู่
เออ
แต่แต่คู่
ใหญ่ๆ
นะ
คุณภาพแหละอ่า
อุ๊ยจะบอกคู่ใหญ่ก็ไม่ได้เพราะว่าลิเวอร์พูลกับเป็นเอ่อกับ
อย่า คุณคุณ
กับเบิร์นลี่ไม่ใช่คู่ใหญ่สักเท่าไหร่
เนี่ย เป็นรอง
ใช่ไหม
เป็นรอง
คุณเนี่ย เตะก่อน
เอา
ถ้างั้นเราคุยเรื่องแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เลยดีกว่า
อุ้ย อ่าจัดเต็มไป
รอมา
นี่
โอ้โห
นานแล้วค่ะ
คือคืออย่างนี้สังหรณ์ใจนะตั้งแต่แมตช์ทีมชาตินะ
ว่า ค่ะ
นอร์เวย์นะฮาแลนด์เนี่ยยิงห้าลูก
ค่ะ โอ้โ
อ่า
ในชัยชนะเหนือมอลโดวา
ห
สิบเอ็ดหนึ่ง
สิบเอ็ดหนึ่ง
เขายิงคนเดียวห้าลูก
โหดมาก ค่ะ
ปุ๊บนั่งคิดเลย
ตอนแรกนึกว่าปิงปองนะมันจบสิบเอ็ดหรือเปล่าเออสิบ
เฮ้ยมัน
พิงพอง
ปิงปองนี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สิบเอ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ดหนึ่งนึกว่าเล่นปิงปองกัน
เออแล้วบอกว่าเฮ้ยฮาแลนด์มัน มันกลับมาแล้วใช่ไหมมันพกความมั่นใจมาแล้วใช่ไหม
กลับมาดิไปเล่นทีมชาติ
แต
มา
มันกลับมาเล่นนะดิ
่
มาเลยก็จริงๆไงยิงสองลูก
อ่
สองโอ้ลุ้น
แล้ว
า
แฮตทริกเลย
ขอโทษวิ่งทีนี้ฉี่กองหลังแมนยูเป็นริ้วเลย
โอ้โหคือ
ขายาวไง
แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่แบบดูคล่องแคล่วมากๆเลย
เออ
มีลูก
อ่า
ซัดเข้าไปเนี่ย
จังหวะแก้ไขกระโดดยิงแต่ว่าตรงผู้รักษาประตูไม่ก็แฮตทริกไปแล้วล่ะใช่ไหม
อืมโอ้แต่พูดถึงผู้รักษาประตูดอนนารุม่า
โอ้โหตอบโจทย์มากอืม
คือแบบว่านี่คือของแท้ดีกรีชปล
เปรียบเทียบกับอีก
เออ
ผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งที่ไปเล่นที่ที่แทรบซอนสปอร์ใช่ไหมอะไรสปอร์
เออ โอนานะอันนั้นก็ไม่เบาเพราะว่าโอกาสเซฟก็คือสามารถเซฟได้ super save แต่แบบโอ้โหเกือบสิบครั้ง
อืม
คือออกจากทีมแมนยูไปต้องบอกว่าเขาเป็น
ไปเฉิดฉายกันหมดแหละ
มีแรงผลักดันที่ดีดูอย่างแม็กโทมิเน่อย่างเงี้ยไปนาโปลีก็คว้าแชมป์ได้นักเตะยอดเยี่ยมต่างๆมีใครอีกนะคะฮอยลุนก็ยิงแล้ว
อื ม อ่า ก็เอออ่า แรชฟอร์ดไป
บาซ่า
แล้วก็อานิสงส์มาถึงทีมชาติอังกฤษก็ทำประตูได้ดูสิ
โอ้โห
อืม
แม่
แล้วใครจะไปอีกอ่ะ
ตอนนี้ อาโมริมเหรอ
พูดเองนะ
ไม่ใช่คือคือ
ไม่เอานะไม่เอาอยู่กับเราก่อน
มันเราเราก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรมนะ
ไม่มันต่อหน้าต่อตา
ค่ะ
แย่
เซอร์เซอร์จิมนะ
โอ้โห
เซอร์จิมเห็นโอ้โหใช่ไหม
ขอถอนหุ้นส่วนคืนได้ไหมอืม
เซอร์จิมนั่งนั่งอยู่ในสนามอ่ะโอ้
คือคือคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเจอแมนซิตี้ในในในภาพที่แมนซิตี้เนี่ยกลับมาเป็นแมนซิตี้เหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ อืม ยัง อ่า ค่ะ
ใช่ไหม ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าทีมที่เป็นรองแต่ว่าในใน ไอ้มันมันเชื่อว่าทุกคนมันเบื่อไอ้เรื่องกองหลังสาม
แต่มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็นอุดมการณ์ของอโมริมที่
เบื่อ
อ่า
เขาจะยึดสิ่งนี้ไว้โดยที่จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรถ้าเกิดจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนเขาอันนี้เขาพูดออกมา
จบ
ครับ
เอง
เกมจบเกมเนี่ยโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ยังทู่ซีกองหลังสาม
ก็ยังคงยืนยันยังคงมั่นใจ
ยืนยันว่าจะใช้อย่างนี้ไปตลอด้
แบบนี
อืม
แต่จะอยู่ไม่ตลอดรอดฝั่งอย่างที่บอก
ไม่จะบอก ดูสถิตินะฮะโอกาสยิงของแมนซิตี้นะสิบ
เออ
ค่ะ
สามครั้ง
ได้สาม
นะครับได้สามแต่แมนยูเนี่ยโอกาสยิงทั้งหมดนะฮะสิบสองครั้ง
ก็ถือว่าเยอะ
อืม
ไม่ได้เลยเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องการเข้ากรอบมันต่างกันไงซิตี้เนี่ยเข้ากรอบหก
ค่ะ อืม
แมนยูเข้ากรอบแค่สอง
โอ้โฮ
อืม
ครองบอลเหนือกับซิตี้ด้วยนะ
อืม
อืมแต่ว่าเข้าใจได้ว่าต้องบุกอะต้องต้องต้องพยายามครองบอลเพื่อเพื่อ
คือ
อืม
เพื่อเอาประประตูคืน
สองครั้งที่แมนยูยิงเข้ากรอบก็คือครั้งหนึ่งที่โดนดอนนารุม่าเซฟลูกที่เอมโบโม่
ค่ะ อืม อ้อ
ไม่เอมโบโม่วันเล่แบบอืม
เอ็ม แต่ Mbeumo ก็คือคนนี้คือเป็นความหวังของแมนยูเลยนะ
อืม
ก็เหลือโอกาสอโมริมที่จะครั้งนัดต่อไปก็คือเพราะอาจจะบอกได้ว่าเขาขาดคุณย่า
อาไม่สบายเจ็บ
ใช่ไหมไม่มีคุณย่า
แล้ว
อยู่เจ็บ
อ่า
แล้วแล้วเชสโก้เนี่ย
อยู่ อา
ซื้อมาเนี่ยแต่เหมือนเพื่อนไม่รักนะ
อืม
ไม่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 ค่อยส่งให้
ไม่ส่งเหรออืม
เออไม่ไม่ไม่ค่อยส่งให้
ตอนแรกแนะแนะนำว่าจะให้อโมริมแก้ตัวกลางสัปดาห์เล่นฟุตบอลถ้วยแต่ก็ไม่ทราบว่าถ้วยไหน
ค่ะ อา ถ้วยไหนไม่รู้
ไอ้คิดคิดอะถ้วยไหนขนาดถ้วยคาราบาวยังไม่ได้ไปต่อ
เราเนี่ยนะเราอะพาดพิงตลอด
เขาเน้นไง เน้นพรีเมียร์ลีกไง
อ้าวนี่เน้นแล้วเหรอ
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่
ตอนสิบสี่เอ่อกลับมาเป็น
เออ
ค่ะ
อันดับสิบสี่
เหมือนเดิม
จะบอกว่าเน้นกันที่ว่าแบบชื่นชมดอนนารุม่าที่แบบเฮ้ยเซฟเยอะตามสถิตินะครับดอนนารุม่าเซฟแบบเซฟนั่นเลยสองครั้งครับ
ค่ะ หนักเซฟแบบ super save เลยใช่ไหม
ก็สองครั้งที่เข้ากรอบอะ
อ่า
super save
สองครั้งที่เข้า
super save
อืมค่ะ
กรอบอะแหละ
แต่อีกฝั่งหนึ่ง
บายินดี
กี่เซฟรู้ป่ะ
กี่
กี่เซฟคะ
สาม
อืม
ชนะดอนนารุมม่า
เออ
อืมเหนือกว่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคุณควรภูมิใจกับผู้รักษาประตู
จะดีใจดีไหมอะ
เพราะว่าเซฟเยอะกว่าดอนนารุมม่า
แล้วกองหลังไปไหน
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะผมไม่เกี่ยวนะฮะ
เต็มเต็ม
แล้วสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือก่อนแข่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แมนยูอันดับเก้าแมน
อืม
ใช่ค่ะ
ซิตี้อันดับสิบสี่หรือสิบห้าแต่พอจบโอ้โหอันดับมันสวนทางเออ
ใช่ พลิกผันนะพลิกผัน
อันดับกลายเป็นอันดับแปดกับอันดับสิบสี่เลยโอ้โห
ไม่แต่ว่าใครจะไปคิด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เนี่ย มันก็จะมีความแบบสูสีหน่อยใช่ไหมคะที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งคือแมนซิตี้เนี่ยฤดูกาลเนี่ยก็ต้องบอกว่า สาม นัดแรกเนี่ยดูแบบเมื่อไหร่นะเมื่อไหร่จะกลับมา เพราะว่าสาม
อืม
แพ้ไปสองแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือกลับมาในนัดแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เฉยเลย
โอ้โหแล้วนัดต่อไปแมนยูเจอใครรู้ไหม
อืม
เจอใครคะ
เชลซี
โอ้โห
โอ้ทำไมมัน นะ
ผีซะผีแบบ
อืม
ผีผีผีซ้ำดำพลอย
เขาเรียกผีซ้ำด้ำพลอยเออ
โอ้โห ผีซ้ำซ้ำพลอย
ขอขอซ้ำกำซัด
กำซัดเลย
อืม
โอ้โห
สะบัดอวัยวะเรามาสะบัดอวัยวะ
เฮ้อ เออ
เดี๋ยวมีกลางสัปดาห์เป็นชปลใช่ไหม
<laughs>
เป็นชปลแชมเปี้ยนส์ลีกอ่านู่นนี่
แชมเปี้ยนลีกแล้วก็แล้วก็ทั่วยุโรปนู่นนี่นั่นนะแต่ว่า
ครับ
นั่น
เสียใจกับแฟนสเปอร์ด้วย
ทำไมคะ
ไม่มีโอกาสป้องกันแชมป์ยูโรปาลีก
โอ
แน่ยิ้มได้ยิ้มเลยเพราะเพราะข
อ้ายตายแล้ว
้
ยับขึ้นไปข้างบน
อ่าสรุปอันดับกันนิดืนึงลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะครับชนะรวดนะสี่แมตช์สิบสองคะแนนนะครับเอ่อรองจ่าฝูงมีอาร์เซนอลนะครับสเปอร์นี่เก้าคะแนนอ้อบอร์นมัธก็เก้าคะแนนนะ
อ ม ดีค่ะ สี่นัด ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ชนะสามแพ้หนึ่ง
ค่ะ
ส่วนเชลซีเนี่ยก็ยังไม่แพ้นะชนะสองเสมอสอง
เสมอสอง
นะครับแปดคะแนนแล้วก็เอเวอร์ตันแล้วก็เอ่อที่เซอร์ไพรส์คือซันเดอร์แลนด์มาอยู่นี่ตอนนี้อยู่อันดับเจ็ดนะ
น้องใหม่มาแรง
อุ้ยบอลมัดบอลมัดมีเก้าคะแนนใช่ไหมบอลมัดอะ
ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ครับ
อืม
ใช่ไหมบอลมัดมีเก้าคะแนน
บอร์นมัธเก้าคะแนนนะฮะพี่
ก็ไม่ธรรมดา
นะฮะ
อ่า
ส่วนทางฝั่งท้ายตารางนะครับก็วูฟนะฮะยี่สิบนะครับแอสตันวิลล่าสิบเก้าแล้วก็เวสต์แฮมสิบแปด
ค่ะ
สามทีมนี้
ค่ะ
เป็นทีมที่ฤดูกาลที่แล้วก็เล่นในพรีเมียร์ลีก
อ
เดี๋ยวก็ดูกันต่อื
อืม
ม
ไปว่าจะรอดสันดอนไหม
อืม
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าสำหรับทีมที่น่าเป็นห่วงในสายตาผมนะพี่แอดคือ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เวสต์แฮม
อ๋อ
อืม
เวสต์แฮมด้วยวูฟด้วยวิลล่าด้วย
ชนะบ้างหรือยังคะ
อืม
อืม
เนี่ยวูฟนี่โอ้โหยังไม่ชนะเลยทีมเดียวที่ยังไม่ชนะนะ
อ่าวิลล่าด้วยครับ
ค่ะ
อ่าวิลล่าด้วย
เออวิลล่าแต่
อา
อืม
วูฟคือทีมเดียวที่แพ้รวดพี่
อ่า
อืม
<laughs> สี่แมตช์ศูนย์คะแนนอันนี้อาการน่าเป็นห่วง
โอ้โหแต่โปรแกรมชปลนี่อื้อหือดู
โอ๊ย ดุเดือด
ครับ
นะ
เนาะ ดุเดือดมากเลย
บาเยิร์นเชลซี
รอบ League Phase อะรอบ
อ่าใช่
League Phase คือมันจะแบบมันจะโหดมาก
โอ้โหดู
โอ้โฮลิเวอร์พูลเจอแอต โอ้โฮ ของโอ้โฮ
แอต
ของแสลงฤดูกาลที่แล้วเลย
แอตมาดริด แอตมาดริดตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วใช่ไหมโอ้โห
ใช่ พี เอส เช แอต โอ้โฮ ก็คือต้องบอก ต้องอยู่แล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวตึงอะ
อืม
มันเป็นตัว
ใช่
อืม
ท็อปอะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยววัน
แล้ว
อ้อ
วันวันพุธเราก็สนุกสนานกันต่อไป
ค่ะ
อืม
นะ
ขอบตาดำกันต่อไปนะคะ
อืม
โอ้โหสเปอร์บียาร์เรอัลใช่ไหม
เออ ใช
ครับ
สเปอร์บียาร์เรอัลเรอัลมาดริดโอ้โหโอลิมปิกมาร์เซย
่
อืม
ใช่
ยูเว่ดอร์ทมุนด์โอ้โหน่าดูทั้งนั้นน่าดูทั้งนั้น
โอ้โฮแต่ละแต่ละแมตช์คือต้องถ่าง
ครับ อ่ะ
น่าดูทั้งนั้น
ตาแล้ว
โอเค
อืมนะ
อืม อาตอนนี้นะคะต้องบอกว่าอันดับเนี่ยก็ยังบอกอะไรมากไม่ได้
อืม
แต่ที่บอกได้ก็คือว่ามีทีมเดียวเท่านั้นที่ชนะรวด
ใช่ ชนะรวด
อาใช่ค่ะ
อืม เฮ้ย
นั่นแหละอ่ะก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีกนะมัน
<laughs> อา อยู่ที่เดิมตลอดซ้ำซาก
ซ้ำซ้ำซาก อืม
อืมอืม
ซ้ำซากก็หลานๆคะ งั้นถาม ถาม เราถามอะไรหลานๆกันดีคะ
อืม
ถามว่าคิดว่าในสัปดาห์ต่อไป ทีมที่เขาอันดับไม่เปลี่ยนเนี่ย
จะมี
จะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะว่าเอเวอร์ตันก็ต้องบอกว่าถ้าไม่นับแมตช์ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือถือว่ามาแรงนะ
อ่ามาสรุปเสมออ่า
แจ็คกรีลิชอย่างนี้ อ่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแมตช์ต่อไปเนี่ยคิดว่าที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เอาแค่ top four แล้วกันเปลี่ยนไหม
ไม่ไม่คือคือคือต่อสสมมติเอเวอร์ตันเล่นดีแล้วเสมอลิเวอร์พูลก็มีหนึ่งแต้มมีสิบสามไอ้พวกอาร์เซนอลสเปอร์หรือบอร์นมัธชนะมันก็มีแค่สิบสองเขายังเป็นจ่าฝูงอยู่มัน
เหรอคะ
เออเตะไปแพ้เอเวอร์ตันกันแล้วกัน
ไม่ใช่แต่ผลแต่ลิเวอร์พูล clean sheet clean sheet มาสองนัดนะที่เหลือที่เสียประตู
เสียประต
เพราะที่ clean sheet ชนะหนึ่งศูนย์
ู ใช่
ชนะศูนย์ของ clean
เออ
ใช่ใช่
sheet นะ
แต่ว่าอาร์เซนอลต้องถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวมาก
เออ
เพราะว่าเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ปีนี้
clean sheet เยอะมาก แล้วก็เสริมกันสุดฤทธิ์เลย
อืม
อืม
อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวพิมพ์มาแล้วกันนะ ผ่านไปสี่นัดแล้ว แชมป์ในใจฤดูกาลนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า พิมพ์เข้ามาหน่อยละกันว่าเป็นทีมไหนนะคะ
อืม
หลานๆทุกคนค่ะ
อ่า
ส่วนวันนี้นะคะ อาหลานสเตเดียม อาร์แอด อาเพชมาและหลานกิฟจังต้องไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ